สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคน มา <coughs> มาสะออน บักฮุ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งอันดกคักหลายย่านมันล่ม ย่านมันล่มเนาะต้นอยู่บ้านยายนงเนี่ยมันดกแล้วมันล่มมันโคน มันล่มมันโคน เบิ่ง เบิ่งเบิ่งไม้ค้ำเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งว่าต้นน้อยๆต้นน้อยๆ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งไม้ <laughs> พี่น้องเบิ่ง เบิ่งไม้ค้ำ ค้ำ ค้ำสามตอนนี่ ตอนลางๆ กับตอนกลาง ตอน ติดหน่วยนี่ ย่านมันโคนโอ้ยหนาเกี่ยวข้าวมันถึงได้ฮอดหนาเกี่ยวข้าวเนาะ ตอนหนาแล้งมันอึดหลายบักฮุ่ง นี่ เฮ็ดไปมันก็ หน่วยสุกก็หวาน หน่วยอันใดดิบใดอันก็ไว้แต่ ตำบักหุ่งเกี่ยวข้าวกินกับตำบักหุ่ง อันยามมาเกี่ยวข้าวตำบักหุ่งใส่บักกอกว่าแม่น เว้าผิดเว้าถูกตำบักหุ่งหน้าเกี่ยวข้าวนี่ มีบักกอกมีส้มผักกาด โอ้ยจะมันแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ลงเกี่ยวข้าวซะแล้วแต่ว่า สมัยนี้บ่ค่อยได้ค่อยเกี่ยวดอกนึงมีแต่เอารถเกี่ยว เอาอิหยังเกี่ยวก็แล้วแต่ละก็ได้ตำบักหุ่งคือเก่าหรอกขาดตำบักหุ่งบ่ได้นี่ ตำบักหุ่งแล้วใส่บักกอกกับส้มผัก กับผักกาดสดผักสดแหม ไอ้พอดีมันเป็นหน้าอัน นั่นพอดีนะหน้าปลูกผักพอดีโอ้ยบ่อึดผัก ยามเกี่ยวข้าว นี่ อย่างเงี้ยนะพามาเบิ่งอันนี้อีกนี่กำลังปลูก กำลังปลูก ผัก ปลากระแยง ผัก ปลากระแยงเอ่อ ไว้ใส่ ต้มใส่อ่อม ให้ต้ม ปลาอ่อมปลาโอ้ยจะมันหอมหลายพี่น้องเบิ่ง จะมัน หอม ผักอันนี้มักคัก ผักปลากระแยง เอามาจากอัน ไฮ่นาแล้วก็มาปลูกแหวงเสียละถ้าเฮาบ่ปลูกยามนั้นก็ตายหมดเนาะ ยามหน้าเกี่ยวข้าวแล้วมันก็ตายหมด ก็ต้องเอามาปลูกไว้แบบนี้ ต้องเอามาปลูกรดน้ำไว้ ไว้จะกินยามแล้งนี่ กำลังติดแม่พี่น้องกำลังติดนี่ กำลังติด เดี๋ยวเอาปุ๋ยคอกมาใส่ขี้งัวขี้ควายมาใส่มันก็งามเลย กำลังงาม นี่พี่น้อง กำลังติด กำลังสิงาม มาเบิ่งทางนี้ที่นี่ กำลัง วันสิตายพอตายทั่วตัวนี้กำลังกำลังซืนนี่ ตัวนี้กำลังซืนขึ้นมูนี่ซืนแล้วติดแล้วนี่ ตัวนี้กำลังอันนี้กำลังซืน นะ เดี๋ยวเอิญ น้ำหด มันถึกแดดมันก็เลยเป็นเหี่ยวเหี่ยว เอาน้ำหดก็สิขึ้นหนึ่งเนาะ น้ำหดก่อน